สวัสดีครับก็อยู่กับต่อแต้มดัมซิ่งครับ วันนี้ก็ นี่จะมาขาวกับมะนาวครับแอบมาวิ่งอยู่นี่ครับไม่บอกเราเลย โอ้แจ็ค แจ็คเบาๆเบาๆเบาๆ โอ้ใส่แจ็คดำโดง ใส่เยอะจัดแล้ว ที่งานไหนเนี่ย เมาส์ป่ะ นี่ครับทางเข้าบ่อครับพอดีเอารถเก๋งมาครับนี่แต่รถเก๋งน่าจะเข้าไม่ได้ครับ ทาง พอแต่ขูดรถผมอยู่ไม่กล้ารถเข้าครับนี่ แล้วเมื่อกี้พอดีว่าโทรหานนท์ครับ ไอ้ย่าไม่โทรตามเลยนนท์นี่ โทรหานนท์ก็เลยว่าเดี๋ยวจอดรอตรงนี้ครับให้มันเข้ามาเดี๋ยวขึ้นไปกับมัน ตรงนี้ห่างจากบ้านผมประมาณ1 กิโลนะครับนี่บ่อนี่ โอ้รถมันได้ล้างเลยพรุ่งนี้ก็ วันที่11แล้วงาน ทำบุญคน ไร้บ้าน ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นครับ ได้ข่าวว่าเสียหนึ่งสายลองเพชรบูรณ์ก็กำลังเดินทาง เดี๋ยวรอ นนท์มาก่อน เสียงรถใครรูดหลุมมาวะแรงนะวะ โอ้แต่ใหญ่ แต่ใหญ่แต่ใหญ่ โอ้แต่ใหญ่มาแล้ว เทที่ไหน สวัสดีครับเทอยู่ไหน อ๋อเทใกล้ๆนะครับนี่ ไปประมาณ500 เมตรครับที่เทเขาแต่นนท์มันล่องไปไหนเนี่ยเดี๋ยวรอมันมาก่อน มาแล้วครับ มาแล้วจะมาข่าวโห แอบวิ่งไม่บอกเลยนะ มาแล้วมาแล้ว รถมอเตอร์ไซค์เฮ้ย อย่า ไปด้วย ไม่ชวนเลย เฮ้ย
หยิบมันนั้นออกให้หน่อย โอ้พี่อะ ขายขนาดเย็นนี้มันเป็นไร
นี่ครับ ประเทศอยู่ไหนไกลไหม
ไกล
โอ้โห เจที่เอา20ป่ะ20ป่ะ
ประมาณนั้นเลย
เสร็จไหมวันนี้
ไม่เสีย ไกล
ไม่เรียกไม่อะไรเลยเนาะ
เรียกอะไรน้องก็ตอนแรก
น้ำมันเต็มถังอ่ะรถพี่อ่ะ
จะวิ่งคนเดียว ทีนี้มันไกล
โอ้ลงนี่นะ รู้อยู่ว่าดีแล้วแม่งไม่เอารถเก๋งเข้ามา โอ้โอ้
แค่นี้สวยเนาะ มันใหญ่แบบมันบึนบึนบึนดีเลย
เมื่อกี้รวมเนาะรถใช้งานก่อสร้างเก่า ยีขับป่าวะ
ไม่รู้ขับ CBR
โอ้ ลอย ไปเทอยู่ ที่บ้านปราสาทครับแถวปั๊มเอสโซ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกัน เซบอยก็มาป่ะ โอ้นี่ครับ โอ้ขุดยังลึกเลยโอ้ขุดยังเยอะเลย รถคันนี้ผมเคยขับแล้วครับไมโครคันนี้สวิงหน้าหลังครับ ขับไม่เป็นเลยสวิงหน้าหลัง เนี่ย ใส่เยอะไหม อันนี้มัน4 ตักป่ะครับ โอ้มีสายแยกด้วยครับนะ มีตัวสายแยกด้วยน่าจะรถสายงานก่อสร้างเก่านะครับ ที่ซื้อมา น่าอยู่สายงานก่อสร้าง เรียบร้อยเต็มแล้วไป อ๋อยังไม่เต็มเหรออู้ใส่เยอะเหรอวะ งานเหมาบ่หรือไง โอ้ ใส่เยอะเถอะ โอ้ทีมงานนี่ใส่เยอะครับ งานเหมาบ่ เต็มกล่องเลย
ใช่ไหม
เออ นี่ นะครับนี่ ทางก็สบายๆครับโยกนิดหน่อยเนาะ
อยู่
รัดยางจะทะลุมาแล้วรัดยางใบธง
เออมันน้ำมันท่วมเนาะ
วิ่งเหลือเท่าไหร่เนี่ย
150
ได้อยู่
ถูกเลย
ได้เติมน้ำมันไหมวันนี้
เติมอีก500เนี่ยจะหมดแล้วเนี่ย
โอ้
เที่ยวเดียวเอง ว้า
เท่าไหร่วะ
ไม่มีเพลงฟังไง รอ
เดี๋ยวค่อยเปิดก็ได้
ไม่เดี๋ยวเรา
มันช็อตเหรอ
ไม่ช็อต
อ๋อ
ปิดรู
เออ เสียผิดหรือเปล่าวะ
อืม
ช็อตไฟชาร์จ
นี่ เออ
อ๋อ ไปเลยครับนี่ ถ้าบ่อนี้อยู่ติดถนนนิดหนึ่งเนาะ
อืม
ได้อยู่มันออกไปมันใช้เวลา
เฮ้ย
<laughs> ตกใจหมดเลยมันออกไปใช้เวลาเยอะครับนี่บ่อนี้ก็จะออกไปถึงก็ใช้มา
เออ ร้านไง
เกือบ5 นาทีต้องถ่ายไปมันโยกจัดเลย
มันเป็นขาไมโครนี่
ลูกเคยเขา
บอก
ลูกเคยเท่าแก่ ขับไมโคร
ขอนแก่นเลยสูงกว่าแล้ว
ไหน ป้ายทะเบียนนะ
ฮะ
ซื้อต่อกันนะรถ มอไซค์ โอ้ลูกรังนะ ลูกรังนี่เป็นเม็ดเดียวเนาะ หรือว่ามันตากฝนนะ
โดดโฟ
เป็นเม็ดแต่ข้างบนแล้วเนาะ
ตักไว้บนดินนะ
เออแต่ก็
เฮ้ยแต่ลูกรังนี้ก็มันพอจะเป็นเม็ดอยู่ก็ดูทางว่ะ
เออ
ลูกรังเอาเลย
เนี่ยถ้าขุดทางนี่ออกเองก็ลูกรังเลยแต่บอลเนี่ยไม่ได้ขุดทางนี่ง่ายหรอก ขุดมาอีก10 ชาติก็ยังไม่หมดดินเลยครับ
อุ้ยนะทั้งปีอ่ะ
โอ้เหรอแล้วไอ้สำคัญคือวิ่งมาหลายปีแล้วเปล่าเนี่ย
ฮะ
บอลเนี่ย 4-5 ปีแล้วเนี่ยเออ
ตอนแรกมันสูงขนาดนี้เนาะนะ
ที่แกเองหน่อยเนี่ย ที่ขุดเนี่ยแกลงทุนตอนแรกเป็นสวนยางเหมือนตอนนี้แหละนี่ก็สวนยางแกแต่ว่าแกลงทุนให้เขามาตัดสวนยางตัดต้นยางแล้ว10 ไร่ เพื่อเอาไว้ขุดดินขาย
ใช่ดีเนาะ
<laughs> สบอยไม่เห็นวะ
แต่จบอ๋อ ทางมันนู่น
นี่ครับ ก็ ต้องหยอดครับโอ้ยมาแล้วเนาะ
โลก
มีที่หลบไหมตรงนั้น ต้องมาหลบตรงนี้แหละ หรือเปล่า เนี่ยต้องมาหลบตรงนี้แหละ แล้ว ก็ทางก็ ตอนแรกมันมีที่สวนกันอยู่ข้างหน้าอยู่ไม่รู้ว่าตอนนี้ มันปลามัน
ใจร้อน
กลบหมดแล้ว ฮะ
ใจร้อน
<laughs> มาแล้ว
แกะสติ๊กเกอร์ออกคนจะสวย ลงไปมาง่ายดีกว่า
เอาไม่เอาหัวเข้าไปวะ
โอ้
ที่จริงถ้าเอาหัวเข้าไปนี่ไป
มันจะจมฝั่งนี่นี่
นี่ไอ้นี่ คานสองออกไปเลยป่ะ เอาป่ะ
สอง เลยดีกว่าแนวหัก
โอ้ โอ้ ยังเยอะทีมงานนี่สายดินเนาะ
โอ้ วิจัย
เนาะ ครับพี่น้องเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับเนี่ยโอ้ บ๊ายบายครับ